มีการฝากการถอนไหม
เวลาเปิดบัญชีก็มีเรียกบัตรประชาชนครบถ้วนนะตรวจสอบได้เลยว่าคนนี้มีบัญชีที่ไหนอะไรยังไงมีความเคลื่อนไหวยังไงได้ ลิงก์กันได้อยู่แล้วนะธนาคาร
เกาะติดข่าว 13:32 น14 กุมภาพันธ์ 2567
ยังไงว่าเป็นวัคซีนป้องกันการติดเชื้อในกระแสเลือดพูดได้ไง
ค่ะ
พอกลัวก็บอกอุ้ยมีวัคซีนป้องกันการติดเชื้อในไปฉีดได้ดีนะแต่การไปฉีดด้วยความเข้าใจนี้แหละวัคซีนตัวนี้ก็ฉีดที่อายุ2ก็พันนิดๆรวมๆแล้วก็ประมาณสัก 3-4 พันประมาณนี้มันก็กลับมาที่ราคาแล้วนะว่าเรามีปัจจัยไหมที่จะไปฉีดแต่หมอก็จะขีดเส้นใต้ว่า ถ้าเราไม่ไปติดขัดเรื่องปัจจัยอะไปฉีดเถอะ
ค่ะ
นะครับ
แล้ว
ตอนนี้อยากรู้อะไรที่เกี่ยวกับวัคซีน3งูสวัสด์4ปอดบวมอันนี้ก็จะมาวัคซีนที่5ละ วัคซีนที่ บาดทะยัก คอตีบไอกรนบางคนก็บอกอุ้ยบาดทะยักเคยฉีดแล้วแนะนำว่าให้ฉีดกระตุ้นวัคซีนกลุ่มเนี้ย คอตีบและไอกรนก็จะไอ3 เดือนเหมือนเด็กไอเรื่อยๆไอไม่หายเลยรักษา